สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Number One Sentai Gozyuger DX Real Teka Sword Real Teka Sword ก็เป็นดาบเล่มสุดท้ายในเรื่อง ที่ทำให้โกจูวูฟสามารถแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดได้ในชื่อว่าเทก้าซอร์ดโกจูวูฟซึ่งไม่ใช่แค่โกจูวูฟใช้ได้คนเดียว แต่สมาชิกคนอื่นๆ ก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังสามารถประกอบร่างเข้ากับเทก้าซอร์ดกลายเป็นเรียวเทก้าซอร์ดกันได้ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของเทก้าซอร์ดโกจูวูฟเรียวเทก้าซอร์ดทั้งแบบดาบแล้วก็แบบหุ่นด้านบน ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง ก็มาเริ่มดูกันที่เซนไตริงเรียวเทกาซอร์ดที่มาในธีมสีน้ำเงิน ด้านหน้าถ้าเราสังเกตกันดีๆ ก็จะเป็นคำว่า number one ด้านหลัง แหวนวงนี้ก็จะมีโค้ดเหมือนกับเซนไตริงโกจูโพล่าแล้วก็เทกาซอสอาคาสกินะครับ หรือก็คือถ้าใช้ไปแล้วก็จะมีเสียงเหมือนกันนั่นเอง เมื่อเปิดส่วนด้านหน้า ก็จะเป็นใบหน้าของหุ่นเรียวเทกาซอสตัวขยายแหวนก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม ถัดมากับดาบเรียวเทกาซอสที่มาในธีมสีน้ำเงินตัดทอง รายละเอียดในส่วนด้านหน้า ลวดลายตรงส่วนนี้ก็จะเป็นคำว่าเรียวเทกาซอสที่เป็นภาษาญี่ปุ่น ช่องใส่แหวนเซนไตริง และส่วนที่จะมีแสงออกมา ปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง อันนี้ผมก็ชอบเลยนะครับ ซ่อนกันได้เนียนดี ตัวด้ามดาบ รายละเอียดในส่วนด้านหลัง ช่องใส่ถ่าน แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด ปุ่มกดสำหรับการปลดล็อกชิ้นส่วน แล้วก็ลองมาเทียบขนาดกับเทก้าซอสกันดูบ้าง ก็เรียกว่าใหญ่กว่าพอสมควรเลย แล้วเราก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู เมื่อกดปุ่มก็จะเป็นเสียงโจมตี ถัดมาก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นเทก้าซอสโกจูวูฟ และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นเทก้าซอร์ดโกจูวูฟจริงๆแล้วถ้าเราฟังเสียง standby ไปเรื่อยๆตัวดาบก็จะตัดเข้าสู่เสียงแปลงร่างกันเอง กดปุ่มเพื่อใช้ท่าโจมตี กดค้างเพื่อใช้ท่าไม้ตาย ถัดมาก็เป็นการใช้แหวนรูปแบบต่างๆกันบ้าง รูปแบบแรกก็คือแหวนอาวุธ เมื่อกดปุ่มก็จะเป็นการใช้ท่าโจมตีอีกครั้ง ถัดมากับการใช้เซนไตริงของโกจูเจอร์กับเหล่า Universe Warrior ในส่วนแหวนของ Universe Warrior ก็จะเป็นชื่อท่าไม้ตายของสีแดงขบวนการนั้นๆ
炎一
<laughs> แล้วก็มาลองประกอบร่างกับเทก้าซอร์ดกันดูเลย และนี่คือเรียวเทกาซอร์ดรูปร่างก็ต้องบอกว่าดูมีความเป็นร่างสุดยอดกันเลยนะครับ และรายละเอียดในมุมต่างๆ เปรียบเทียบขนาดกับกูเดเบิร์นกันดูบ้าง จุดขยับของตัวนี้ก็จะมีแขนทั้งสองข้าง ที่ก็ยกได้ไม่ค่อยเยอะกันสักเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนปีกด้านหลัง ซึ่งผมก็แนะนำให้ถอดแขนออกมาก่อนนะครับ จะขยับง่ายขึ้นเยอะ เสียงบนเทกาซอสก็ยังกดได้เหมือนเดิม การใช้ท่าโจมตี และการใช้ท่าไม้ตายของเรียวเทกาซอส 5 Color ส่วนด้านหน้าก็ยังคงเล่นกับแหวนเซนไตริงกันได้ ตามจุดต่างๆของเรียวเทกาซอสก็จะมีจอยกันอยู่ ซึ่งถ้าใครที่เก็บของเรื่องนี้กันมาจนครบ ก็จะสามารถประกอบร่างเป็นเรียวเทกาซอส 5 Color กันได้ แต่เนื่องจากว่าผมมีไม่ครบ ก็เลยลองประกอบออกมาตามเท่าที่มีกันนะครับ แล้วก็ลองเอาแหวนเซนไตริงเรียวเทกาซอสเล่นกับเทกาซอสกันดูบ้าง ก็จะออกมาเป็นเสียงเงียบ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับลูกเล่นของ DX Real Tega Sword ก็เรียกว่ามีลูกเล่นกันพอสมควรเลย แต่ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เก็บแหวนเซนเตริงกับอุปกรณ์ต่างๆของเรื่องนี้กันมา ในส่วนการใช้ท่าไม้ตายของ Universe Warrior ผมก็โอเคเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่ก็แอบมีสอดแทรกเสียงแบบเฉพาะตัวกันมาด้วย ไม่ได้เป็นรูปแบบซ้ำๆเหมือนกับเทกาซอสส่วนตัวผมก็ค่อนข้างถูกใจเลยนะครับ จะติดอยู่อย่างเดียวตรงที่ค่าตัวของชิ้นนี้อาจจะสูงกันเกินไปสักหน่อยทำให้ตอนที่จะตัดสินใจซื้อก็แอบคิดหนักอยู่เหมือนกัน แต่พอได้เล่นแล้วก็เข้าใจกันได้ว่าใส่ลูกเล่นมาเยอะเหมือนกัน ถ้าใครไม่รีบรอจังหวะลดราคาก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ